นะฮะในการเริ่มต้นในการตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะจะมีข้อจำกัดให้กับตัวเองนะฮะแต่วันนี้ครับผู้หญิงท่านนี้นะฮะมีข้อจำกัดหลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สัญชาติครับภาษาแม้กระทั่งท่านเองก็โดนเลิกจ้างออกจากงานแต่ก็เป็นผู้หญิงที่สู้มากๆนะฮะสู้เพื่อลูกนะฮะที่ มีปัญหาในเรื่องสุขภาพเป็นออทิสติกครับ ก็เป็นนักสู้นะฮะสู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อคนที่เรารักวันนี้เราอยู่กับนะแขกรับเชิญพิเศษนะครับสวัสดีครับพี่จูลี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จูลี่สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะก็อยากให้พี่จูลี่นะฮะแนะนำตัวเองหน่อยครับว่าพี่จูลี่นะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะก็ขอสวัสดีจูลี่ค่ะอยู่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นจีนยูนานค่ะที่พ่อแม่อพยพมาจากประเทศจีนค่ะที่พูดไทยไม่ชัดแล้วก็ เรียนแค่ป.4 เองค่ะ
ครับผมโอเค
ค่ะ
นะในความสำเร็จของวันนี้เนาะที่พี่จูลี่ได้มีโอกาสนะฮะมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าอยากจะถามเลยครับผลลัพธ์ที่ได้นะฮะในธุรกิจ IDM ของเราเนี่ย ได้ผลลัพธ์แบบไหนครับถึงได้มีโอกาสมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ครับ
ก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่าจูลี่มาเจออินดีมเนาะก็คือช่วงที่จูลี่โดนจ้างออกจากงานแล้วแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเป็นแม่ค้าขับรถพ่วง ขายเกี๊ยวซ่าตามตลาดนัดค่ะ แล้วก็คือรายได้ไม่พอค่ะมีแต่รายจ่ายค่ะแล้วก็ที่ต้องดูแลลูกสองคนเนาะลูกก็เป็นออทิสติกด้วยค่ะ แล้วก็
โอเคนะพี่จูลี่นิดนึงครับตอนเนี้ยพี่จูลี่อ่ะมีรายได้เท่าไหร่ละจากธุรกิจอินดีมอ่ะ
ก็ ค่ะ อ๋อตอนนี้ จากธุรกิจอินดีมีรายได้หลักแสนไปปลดหนี้แล้วค่ะ
ครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับมีรายได้หลักแสนนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสนะเป็นแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่าเดิมเนาะโอเคอยากให้พี่จูลี่นะครับแนะนำตัวเองหน่อยครับว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่จูลี่เนี่ยสมัยเด็กๆนะฮะเป็นคนที่ไหนนะฮะเกิดที่ไหนครับแนะนำคร่าวๆนิดนึงครับ
อ๋อได้ค่ะจูลี่ก็เป็นคนจีนยูนานที่พ่อแม่อพยพมาจากประเทศจีนแล้วก็จูลี่เกิดในเมืองไทยแล้วก็ประมาณตอนอายุประมาณ4-5ขวบเนาะแล้วก็แม่ก็พาไปอยู่ประเทศจีนอีกค่ะ กลับมาอีกทีก็ประมาณอายุ10กว่าแล้วอะค่ะประมาณค่ะก็เลย
อ๋อเป็น
ได้กลับมาก็เรียนมาตอนนี้คือทุกวันนี้ มีบัตรใบรับรองคือบัตรประจำตัวของประเทศไทยที่รับรองว่าจูลี่ เป็นอยู่ในประเทศไทยค่ะมีใบประจำตัวให้จูลี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อตอนนี้มีบัตรประจำตัวเรียบร้อยแล้วอยู่ในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วโอเค
ใช่ค่ะ
นะอยากให้พี่จูลี่นะฮะแนะนำ แบ่งปันหน่อยครับว่าพี่จูลี่ก่อนที่จะมารู้จักธุรกิจอินดีมพี่จูลี่ทำอะไรมาบ้างครับ
ก่อนที่จะมารู้จักธุรกิจอินดีมจูลี่เป็นพนักงานขายที่นอนยางพาราอยู่ที่บริษัททัวร์จีนลาดกระบังค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ประมาณ10ปีได้ค่ะประมาณ10ปีค่ะ
แล้วอาชีพล่าสุดครับที่ก่อนที่จะมาเจอธุรกิจอินดีมทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพล่าสุดเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้าขายเกี๊ยวซ่าขับรถพ่วงขายอยู่ตามตลาดนัดค่ะตามนี้เลยค่ะคุณไมค์ค่ะก็ที่ไหนเขาจัดงานวัดอะไรก็ไปขายที่นั่นค่ะ
ครับ
แบบนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วถามหน่อยครับ อะไรอะฮะทำให้พี่จูลี่เนี่ยจากพนักงานประจำอะมีเงินเดือนดีอยู่แล้วอะฮะแล้วทำไมต้องมาเป็นแม่ค้าด้วยครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็จูลี่เจอวิกฤตโควิด-19 ค่ะคนไม้เจอก็คือโควิด-19 มาก็โดนจ้างออกจากงานเลยค่ะแล้วก็ไม่มีรายได้ค่ะแล้วก็มีแต่รายจ่ายที่รออยู่ค่ะลูกสองคนก็ต้อง ลูกชายคนโตต้องไปโรงเรียนต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยค่ะ
ในจังหวะที่แบบอยู่คือเรามีเงินเดือนมีรายได้ดีแล้วอยู่ดีๆโดนจ้างออกจากงานเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างตอนนั้นครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นคืออยากจะร้องไห้อะค่ะก็คือ ลูกชายคนที่สองก็ต้องที่เป็นออทิสติกนะคะต้องไปหาหมอค่ะต้องไปหาหมอแล้วก็ไปรับยาแล้วก็ทุกครั้งที่ไปหาหมอก็จูลี่ก็ไม่มีรถยนต์ค่ะแล้วก็ ต้องเหมารถคนอื่นไปอย่างนี้ค่ะคนใหม่แล้วก็เงินที่ทำงานได้มาก็ ใช้ไปทุกวันทุกวันก็หมดแล้วอะค่ะ ค่ะแล้ว
เงินที่เขาจ้างมาเนี่ยก็ใช้จ่ายได้นานไหมครับที่เขาจ้างเราออกและเพื่อมาดูแลลูกเรารักษาลูกเราเนี่ยมันใช้มันพอนะฮะระยะเวลากี่วันกี่เดือนครับ
ก็ ประมาณ5เดือนค่ะประมาณ5เดือนแล้วก็ปีที่แล้ว
พอได้ใช้5 เดือน
ใช่ค่ะ แล้วก็ปีที่แล้วนะคะดีโชคดีที่จูลี่ทำอินดีมไว้ก่อนค่ะแล้วก็คือลูกชายคนโตเป็นไข้หวัดไข้เลือดออกค่ะแล้วก็ลูกชายคนที่สองก็ติดโควิดค่ะแล้วก็
อืม
ต้อง คือต้องขอบคุณอินดีมค่ะที่จูลี่ทำอินดีมไว้ก่อนแล้วก็มีทุนรางวัลที่หนึ่งค่ะ20,000ค่ะ
อืม คือจังหวะนั้นน่ะจังหวะวิกฤตเข้ามานะฮะ ทุกท่านครับกดหัวใจให้พี่จูลี่หน่อยครับต้องบอกว่าเป็น นะฮะ ต้องบอกว่านี่คือ ผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ผมทราบข้อมูลมาว่าก็เป็น ผู้หญิงที่แข็งแกร่งคนหนึ่งที่เป็นนักสู้คนหนึ่งนะฮะ ในความรู้สึกผมที่ได้พูดคุยกันนะกดหัวใจกด กำลังใจให้พี่จูลี่หน่อยครับ นะเอาสู้นะพี่จูลี่นะโอเค นะฮะพี่จูลี่ครับนะฮะเดี๋ยวอย่างนี้
ค่ะ
ในจังหวะนั้นน่ะที่ โดนจ้างออกจากงาน นะฮะแล้ว
ค่ะ
มีเงินที่เขาจ้างมาเนี่ยในการเลี้ยงครอบครัวเนี่ยประมาณ5 เดือน ในจังหวะนั้นน่ะพี่จูลี่อยู่ดีๆมาเป็นแม่ค้าได้ยังไงครับ
ใช่ค่ะ ก็คือจูลี่
เคยเป็นแม่ค้ามาก่อนไหมเคยขายของมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยขายอะไรมาก่อนแล้วก็ตอนนั้นมีมอเตอร์ไซค์ค่ะแล้วก็ เอามอเตอร์ไซค์ไปเข้าไฟแนนซ์เพื่อจะมาซื้อหลังคารถพ่วงค่ะแล้วก็มาลงทุนมาขายเกี๊ยวซ่าเพื่อจะเลี้ยงลูกค่ะดูแลลูกค่ะคนใหม่
นะก็ขายของอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยแล้วเจอธุรกิจอินดีมได้ยังไงครับ
อ๋อก็คือ ผู้เปิดโอกาสก็คือพี่นันหรือพี่อุศนีบุญญานันท์นะคะผู้เปิดโอกาสต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่ ทำให้จูลี่แนะนำมาจูลี่จูลี่ก็คือ จูลี่แค่ได้ยินว่าอินดีมนะคะจูลี่ก็พี่นันก็ คือแนะนำค่ะจูลี่รู้สึกว่าจูลี่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วค่ะทั้งนั้นที่จูลี่ยังไม่รู้ว่าอินดีมคืออะไรเลยค่ะ ใช่ค่ะแล้ว
คือแค่ได้เห็
ก็คือ
นก็รู้สึกว่าเราสำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่จูลี่ครับถามหน่อยครับ ผู้เปิดโอกาสเนี่ยรู้จักกันมาก่อนไหมหรือเจอกันทางออนไลน์ครับ
เอ่อ รู้จักกันค่ะพี่สาวท่านนี้ก็คือรู้จักกันมาประมาณ20ปีแล้วค่ะแล้วก็ พี่อุศนีนะคะเป็นพี่สาวท่านหนึ่งที่ มีอะไรสิ่งดีๆก็จะมาแนะนำให้จูลี่ค่ะพี่สาวท่านนี้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็จูลี่ก็
ครับในจังหวะที่ ครับผมในจังหวะที่มาให้โอกาสนะ พี่จูลี่ตอนแรกอะรู้สึกยังไงครับ เปิดใจเลยไหมหรือ คิดดูก่อนหรือยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
จูลี่เชื่อมั่นในพี่อุศนีอะค่ะจูลี่พอวันที่หนึ่งพี่อุศนีแนะนำจูลี่ในวันนั้นค่ะประมาณ3ชั่วโมงจูลี่สมัครเลยค่ะจูลี่เข้ามาเป็น อยู่ในครอบครัวอินดิวเลยค่ะ
คือสมัครวันนั้นเลย
จูลี่อยากสำเร็จ ใช่ค่ะสมัครวันนั้นเลยก็ยังงงอยู่เลยว่า อินดิมทำยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะก็คือโชคดีที่มีโค้ชหน่อง โกลวังบุญญานันท์แล้วก็มีโค้ช พี่ฮาประสานบุญญานันท์ค่ะร้อยโทประสานบุญญานันท์แล้วก็มีที่ปรึกษาเป็นพี่นันคือจูลี่คือโตโดยไม่เก่งไม่รู้อะไรเยอะค่ะคนใหม่
ครับโอเคครับในจังหวะที่ตัดสินใจแหละโอเค บางครั้งเนี่ยผมอยากจะสอบถามพี่จูลี่หน่อยครับว่าตัดสินใจเพราะอะไรครับบางท่านเนี่ยตัดสินใจเพราะผู้บริหารตัดสินใจเพราะสินค้าตัดสินใจเพราะแผนการตลาดตัดสินใจเพราะผู้นำตัวพี่จูลี่เนี่ยนะฮะมองเห็นอะไรในธุรกิจอินดีมครับ
ค่ะ ค่ะจูลี่ตัดสินใจเพราะว่า มั่นใจในประธานบริษัทค่ะแล้วก็มั่นใจในทีมงาน มั่นใจในแผนรายได้ที่ เขาเรียกว่ารายได้ซื้อซ้ำใช่ไหมคะแล้วก็ยังสามารถเอา พวกงาดำถั่งเช่าอะไรเนี่ยเอาไปดูแลสุขภาพของคุณแม่แล้วก็คนที่ญาติพี่น้องด้วยค่ะคุณไม้
โอ้ก็ชอบทุกอย่างในธุรกิจอินดีมี
ชอบทุกอย่างเลยค่ะใช่ค่ะ
<laughs> เคยทำธุรกิจนะฮะเครือข่ายเคยทำธุรกิจแนวนี้มาก่อนไหมครับ
ก็ถามว่าเคยทำไหม ก่อนที่จูลี่จะมารู้จักอินดิมจูลี่ทำมาอยู่ค่ายหนึ่งค่ะ
ครับ
แต่คือจูลี่ต้องไปตื้อง้อขอขายแล้วก็คือขายให้เพื่อนเพื่อนก็ซื้อแค่สองครั้งครั้งที่สามเพื่อนไม่ซื้อแล้วค่ะ แล้วก็จูลี่ต้องสต็อกสินค้าอยู่ที่บ้านค่ะเป็นลังเลยค่ะลังใหญ่มากแล้วก็หมดอายุไปแล้วค่ะจูลี่ก็เลยคิดว่า มันไม่เหมาะกับจูลี่ค่ะแล้วก็ต้องไปตื้อง้อขอขายแบบนี้พอดีจูลี่ก็เลยมาเจออินดีมค่ะจูลี่ว่าใช่แล้วแหละอินดีมที่จูลี่อยากจะทำมานานแต่ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนอะค่ะคนไม้
โอ้โหก็ถือว่าอินดีมนี่แหละเป็นธุรกิจที่ พี่จูลี่ตามหาแหละนะฮะอยากมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมนะฮะแต่ก็เพิ่งมาเจอใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าพี่จูลี่ก็เป็นคนหนึ่งที่นะฮะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเนาะแต่ก็ยังไม่ได้เจอโอกาสที่ใช่นะฮะวันนี้ก็มาเจอธุรกิจดีอุปสรรคเป็นไงบ้างครับตอนเริ่มต้นทำธุรกิจดีมีอุปสรรคอะไรไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อุปสรรคก็มีนะคะคือตอนแรกคือโดยที่จูลี่พูดไทยไม่ชัดนะคะแล้วก็จูลี่เรียนมาแค่ป.4 คือจูลี่ก็เคยแบบว่าไม่เข้าเรียนรู้เลยโชคดีที่จูลี่มีทีมมีโค้ชคอยกระตุ้นจูลี่ค่ะจูลี่ก็เลยว่าถ้าจูลี่ไม่พัฒนาตัวเองจูลี่ก็จะอยู่ที่เดิมค่ะแต่ก็ ขอให้จูลี่ทำตาม คนสำเร็จหรือว่าผู้คนของกลวันที่แนะนำให้จูลี่ค่ะแล้วก็จูลี่ทำตามค่ะให้ทำอะไรทำหมดค่ะนี่ค่ะ <chuckles> ให้เรียนรู้ให้คีย์อะไรจูลี่เรียนหมดเลยค่ะโค้ชคนไหน
อ๋อคือพี่จูลี่เองอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของภาษานะฮะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ในการสื่อสารอะไรเงี้ยนะฮะสำหรับเราก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการทำตรงนี้มาแต่ก็นะฮะก็ไม่เขาเรียกว่ามีพี่เลี้ยงคอยดูแลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า นะฮะต้องบอกว่าธุรกิจนี้นะฮะไม่ได้ปล่อยให้ ทุกท่านทำคนเดียวใช่ไหมพี่จูลี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีทีมมีระบบค่ะค่ะทำง่ายมากค่ะ
นะฮะ มีระบบ ก็คือระยะทางในการเริ่มต้นนะฮะก็ผ่านเรื่องราวตรงนี้มาได้ก็เพราะว่ามีพี่เลี้ยงนะฮะคอยดูแลนะฮะปัจจุบันครับนะฮะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะฮะในการที่มีพี่เลี้ยงดูแลนะฮะช่วยเรา
ค่ะ ค่ะ ก็มีรายได้คือพอจะไปจ่ายค่าเช่าบ้านไปจ่ายค่าเล่าเรียนให้ลูกค่ะโดยเฉพาะลูกชายที่เป็นออทิสติกนะคะแล้วก็คือได้ดูแลมากขึ้นค่ะจากที่จูลี่เป็นพนักงานจูลี่ไม่มีเวลาอยู่กับลูกเลยค่ะเวลาลูกอยากเจอจูลี่ใช่ไหมคะก็เวลาลูกป่วยอย่างเงี้ยจูลี่ต้องลางานแล้วก็กลับมาหาลูกอย่างเงี้ยแล้วจูลี่ก็โดนหักเงินเดือนอะไรหมดเลยค่ะ ค่ะ
อืมอืมนะความรู้สึกนะฮะที่ เราได้รายได้จากธุรกิจอินดีมเนี่ยในความรู้สึกตอนนั้นน่ะพี่จูลี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยค่ะดีใจจนแบบพี่นางคะมีรายได้เข้าบัญชีจูลี่ค่ะอันนี้ใช่เงินเข้ามาจากอินดีมใช่ไหมคะบริษัทอินดีมจ่ายให้จูลี่เข้าบัญชีใช่ไหมคะ พี่นางบอกว่า ก็ใช่สิก็จูลี่ประชาสัมพันธ์ไงอย่างเงี้ยค่ะ จูลี่ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเงินมาจาก อินดีมจ่ายให้จูลี่ให้โอนเข้าบัญชีจูลี่ค่ะดีใจมากค่ะ
ดีใจมากเลยนะยืนยันหน่อยครับพี่จูลี่มันได้จริงใช่ไหมหลายๆคนทางบ้านเนี่ยนั่งชมอยู่ตอนนี้เอ๊ะหน้าม้าหรือเปล่าเนี่ยเชิญมาออกรายการเนี่ยเป็นหน้าม้าโค้ชไหมหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> นะเป็นหน้าม้าในธุรกิจหรือเปล่ามันเข้าจริงๆใช่ไหมพี่จูลี่
เข้าจริงๆค่ะแล้วก็รางวัลที่หนึ่งที่จูลี่ ซื้อซ้ำนะคะก็คือไปถูกรางวัลที่หนึ่ง20,000ค่ะงวดที่872 ค่ะ
โอ้ โห
ค่ะ
นอกจากทำธุรกิจตามแผนการตลาดรายได้ทั่วไปแล้วยังได้ลุ้นรางวัลอีกแล้วครับ
ค่ะ ใช่ค่ะขอให้เราซื้อซ้ำเป็นลูกค้าประจำค่ะ
ดวงดีจังเลยนะ โอ้บอกว่าหลายๆคนบอกว่าโอ้ดีใจด้วยนะที่ถูกรางวัลนะหลายๆคนนะตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนะฮะสุดยอดเลยนะฮะโอ้โหนี่คนให้กำลังใจเพียบเลยนะฮะนี่นะถูกรางวัลด้วย
ค่ะ
<laughs> ผมอยากได้บ้างอารมณ์แบบนี้พี่จูลี่ <laughs> ความรู้สึกแบบโดนแบบนี้มันจะรู้สึกยังไงผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็หวังเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับตื่นเต้นตั้งแต่ได้400แล้วนะหลายๆคนบอกตื่นเต้นตั้งแต่400แล้ว
คือ
นะฮะโอ้กรี๊ดเลยนะแม่อยากเป็นของเราบ้างหลายๆท่านบอกว่าเนี่ยพิมพ์มาเพียบเลยนะพี่จูลี่นะหลายๆท่านบอกว่าแม่ต้องเป็นของเราสักครั้งนะได้เหมือนพี่จูลี่นะโอเคครับพี่จูลี่นะฮะความสำเร็จที่ได้นะฮะต้องบอกว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่เราลงมือทำแหละเราตัดสินใจเริ่มต้นเนาะนะฮะพี่จูลี่ครับอยากให้พี่จูลี่นะฮะลองพูดถึงหน่อยครับถ้า
ค่ะ
วันนั้นนะครับพี่จูลี่ไม่ตัดสินใจทำธุรกิจอินดีม มันจะเป็นยังไงครับตอนนั้น นะฮะ
ถ้าวันนั้นจูลี่ไม่ตัดสินใจทำอินดีมถ้าวันนั้นจูลี่ไม่ตัดสินใจทำอินดีม
ใช่ครับ
จูลี่ก็ไม่มีเวลาอยู่กับลูกชายที่เป็นออทิสติกค่ะแล้วก็ลูกก็ไม่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอค่ะแล้วก็จูลี่ก็เป็นลูกจ้างค่ะไปหาสมัครงานตรงนู้นตรงนี้ซึ่งอายุก็เยอะแล้วเนาะ ก็คือถ้าเรายังถ้าในวันนั้นไม่ตัดสินใจทำอินดีม ชีวิตตอนนี้ก็ยากลำบากมากๆเลยค่ะคนใหม่
ครับอยากขอบคุณใครบ้างครับ นะอยากขอบคุณใครบ้างอยากพูดถึงใครบ้างครับในจังหวะนี้ครับ
ในจังหวะนี้ก็คือขอบคุณพี่อุศนีบุญญานันท์ขอบคุณโค้ชนงกลวันค่ะแล้วก็โค้ชนงกลวันบุญญานันท์แล้วก็ขอบคุณ โค้ชพี่ฮาร้อยโทประสานบุญญานันท์ค่ะที่คอยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ เป็นให้คำแนะนำให้กับจูลี่ทุกครั้งเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตอนดึกๆนะคะโค้ชนงของเรานะคะก็คือกันเองมากๆเลยค่ะถ้าไม่มีแล้วก็อีกอย่างนึงยังมีทีมค่ะยังมีทีมที่ กระตุ้นจูลี่ค่ะเวลาที่จูลี่อาจจะแบบบางครั้งอาจจะมีแบบเคยท้อบ้างว่าโดยที่ว่าภาษาตัวเองที่พูดไทยไม่ชัดค่ะก็ขอบคุณทีมงานด้วยค่ะขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยค่ะ
ครับพี่จูลี่ครับนะฮะก็ หลายๆท่านเนี่ยนั่งดูไลฟ์สดๆตอนนี้นะครับไม่ว่าจะดูสดๆหรือดูย้อนหลังนะฮะมาเห็น พี่จูลี่ตอนนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับก็อยากจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะฮะในการตัดสินใจเข้ามาเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็พี่จูลี่นะครับมีอะไรแนะนำไหมครับธุรกิจเนี่ยมันทำยากไหม
ค่ะ ก็คือธุรกิจนี้นะคะเราเป็นเจ้าของเองเป็นบริษัทของเราเองค่ะเราสามารถบริหารเวลาบริหาร ราย เขาเรียกว่ารายได้ใช่ไหมคะ เรายิ่งประชาสัมพันธ์เยอะคือเราลงเนื้องานเยอะค่ะเราก็ได้เงินเยอะค่ะแล้วก็เราช่วยทีมเราก็ได้เงินเราประชาสัมพันธ์เราก็ได้เงินค่ะก็คือว่า โดยเฉพาะจูลี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ มองว่าคนอื่นทำได้จูลี่ก็ทำได้ค่ะแม้ว่าจูลี่จะพูดไทยไม่ชัดแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะที่อินดีมเขาไม่ว่าจะเป็นสัญชาติที่ว่าเหมือนจูลี่คนจีนเมียนมา หรือเป็นคนประเทศอื่นๆนะคะเข้ามาเถอะค่ะขอให้คุณเริ่มต้นที่หนึ่งข้อที่1ได้แล้วข้อที่2ข้อที่3ต่อมาเรามีทีมช่วยค่ะ
ธุรกิจอินดีมเนี่ยครับเหมาะกับใครบ้างครับพี่จูลี่ นะฮะเหมาะกับใครบ้าง
ธุรกิจอินดีเหมาะกับทุกๆอาชีพเลยค่ะขอให้คุณมีอายุ18ปีขึ้นไปนะคะคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณอยากมีรายได้เพิ่มคุณอยากมี อิสรภาพทางการเงินในอนาคตค่ะขอให้คุณเข้ามาเราทีมเราพร้อมที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จไปพร้อมกันค่ะเพราะว่าอินดีมไม่ใช่ทางเลือกแต่คือทางรอดค่ะ
นะฮะในยุคนี้หลายๆท่านก็อยากจะประสบความสำเร็จแหละนะฮะก็บางท่านก็สอบถามเข้ามานะฮะพิมพ์คำถามเข้ามานะฮะ พี่จูลี่นะครับใช้วิธีการไหนครับในการสร้างรายได้หลักแสนเนี่ยเอาไปปลดหนี้ปลดสินนะครับวิธีการของพี่จูลี่มีวิธีการอะไรบ้างครับแบ่งปันเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆของเราที่เป็นสมาชิกแล้วนะฮะที่เข้ามาอยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีผลลัพธ์เหมือนพี่จูลี่ครับ
ก็ ค่ะก็คือเรา list รายชื่อค่ะแล้วก็คนที่เพื่อนของเรา ญาติสนิทของเราที่เขาอยากจะมีรายได้เพิ่มเหมือนกันแต่เขาไม่รู้ค่ะเขาไม่รู้จักอินดีมแต่เราก็เอาอย่างเช่นคนที่มีสุขภาพใช่ไหมคะแล้วก็เอางาดำสินค้าของ บริษัทค่ะไปแนะนำเขาไปดูแลเพื่อให้เขาไปดูแลสุขภาพอากงอาม่าอย่างนี้ค่ะแล้วก็อย่างเช่นคน ไม่ใช่ผู้สูงอายุนะคะก็คือ คนที่มีงานประจำอยู่แล้ว ก็สามารถทำได้ค่ะไม่กระทบกับงานประจำของเราค่ะสามารถทำควบคู่กันไปได้ค่ะแล้วก็คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่คุณ ไม่สิ่งผลลัพธ์ที่คุณได้อาจจะไม่ใช่ ผลลัพธ์ที่คุณต้องการแต่คือผลลัพธ์ที่คุณคู่ควรค่ะ
ขอบคุณครับพี่จูลี่นะฮะผมเชื่อว่านะฮะก็หลายๆท่านฟังพี่จูลี่นะฮะผมฟังผมรู้สึกว่าโหนะฮะพี่จูลี่เนี่ยไม่ได้มองข้อจำกัดของตัวเองเลยนะฮะในการเข้ามาทำธุรกิจเนาะนะฮะไม่มองตัวเองว่าเฮ้ยฉันพูดไม่ค่อยเก่งนะฮะไม่คิดตรงนั้นเลยนะฮะมองเห็นโอกาสว่าถ้ามีคนหนึ่งคนทำได้พี่จูลี่ก็ทำได้นะฮะทุกท่านครับวันนี้ครับเรื่องราวของพี่จูลี่นะผมเชื่อว่า
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆท่านนะที่ กำลังจะเริ่มต้นนะฮะแล้วก็เริ่มต้นนะฮะในวันนี้นะผมเชื่อว่า ทุกท่านนะฮะสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันเนาะเพราะเราเข้ามาเนี่ย ต้องบอกว่าพี่จูลี่แบ่งปันมาเนาะพี่จูลี่บอกว่าเราไม่เก่งหรอกแต่เรามี ผู้นำนะฮะมีทีมโค้ชนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้มี The Master นะใช่ไหมพี่จูลี่นะฮะมี The Master นะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ ค่ะ
คอยช่วยเรานะฮะเป็นยังไงบ้างมี The Master เข้ามานะความรู้สึกของพี่จูลี่นะฮะมีความรู้สึกยังไงบ้างแบ่งปันหน่อยครับ
ตอนนี้ ค่ะ ค่ะก็คือก่อนที่จะมี The Master ใช่ไหมคะองค์กร The Master เราก็ทำงานง่ายอยู่แล้วค่ะยิ่งตอนนี้มีองค์กรมนุษย์เงินล้าน ทีม The Master องค์กรใหญ่มากเลย หลายสิบท่านคือหลายหลายท่านมากๆเลยค่ะเรามาช่วยเราอย่างเงี้ยค่ะเรายิ่งเติบโตได้เร็วขึ้นขยายทีมได้เยอะขึ้นค่ะแล้วก็ขอให้เข้ามาก่อนนะคะยังไงก็ ดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะ คือเราทำงานกันแบบ คือช่วยกันทำงานแบบเร็วมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ผู้ไทยไม่เก่ง หรือไม่เคยทำมาก่อน เข้ามาเถอะค่ะสำเร็จแน่นอนค่ะค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณพี่จูลี่มากๆนะครับก็เป้าหมายครับพี่จูลี่นะฮะพี่จูลี่วางแผนนะครับมีเป้าหมายอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจอินดีมแบบไหนครับ
ก็คือจูลี่ก็ยังมี เป้าหมายของจูลี่นะคะจูลี่ ต้องจะพิชิตเงินล้านที่อินเดียนะคะไปดูแล แม่จะได้พาแม่ไปเที่ยวจะได้พาลูกไปเที่ยวแล้วก็ลูกได้เรียนโรงเรียนที่ดีค่ะแล้วก็ ลูกชายที่เป็นออทิสติกก็จะได้ มีการดูแลให้ดีกว่านี้ค่ะมีชีวิตที่ความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ค่ะ
อืมพี่จูลี่มีความเชื่อมั่นขนาดไหนครับ ลองแชร์ความรู้สึกหน่อยครับในธุรกิจ Indeem International ของเรานะฮะ IDM ของเราครับ
ค่ะจูลี่มีความเชื่อมั่นค่ะว่าทุกๆท่าน จูลี่ทำได้นะคะจูลี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำได้แล้วก็ ทุกคนทำได้ค่ะแล้วนี่ที่อินดีมนะคะ มีประธานนะคะเป็น ประธานเป็นคุณก้องนะคะพี่ก้องอัครนิติพลของเรานะคะแล้วก็ยังมีพี่โจ้สมภพปั้นศรีค่ะแล้วก็มีพี่ตรงมงหลวงพยกัลยาณวงศ์นะคะแล้วก็มีทีมผู้นำระดับเงินล้านนะคะ ขอให้พี่เปิดใจพี่สำเร็จแน่นอนค่ะแล้วก็ให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะพี่
โอเคนะครับโอ้หลายๆท่านบอกว่านะฮะ ขอบคุณพี่จูลี่มากๆนะครับที่มาแบ่งปันนะฮะมาสร้างแรงบันดาลใจให้ พี่ๆหลายๆท่านนะมีแรงฮึดขึ้นสู้เลยนะฮะพอได้มาฟังเรื่องราวของพี่จูลี่ในวันนี้นะฮะก็เป็นนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวอีกท่านหนึ่งนะครับผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าพี่จูลี่นี่นะฮะมีความมุ่งมั่นมากๆนะครับแล้วก็มีความตั้งใจสุดยอดมากเลยนะหลายๆท่านนะครับพิมพ์มาสุดยอดมากเลยนะครับอ่ะแหละครับสุดท้ายนี้นะครับพี่จูลี่นะฮะพี่จูลี่อยากจะฝากอะไรถึงนะผู้ชมของเรานะฮะเอาผู้ชมก่อนนะที่ยังไม่ตัดสินใจทำธุรกิจแล้วกันคนที่ยังไม่ตัดสินใจนะมาดูเราสดๆตอนนี้หรือดูย้อนหลังนะครับ
ค่ะก็คือสุดท้ายนี้ก็ฝากถึงพี่ๆที่กำลังจะตัดสินใจเข้ามานะหรือว่าติดตามอยู่นะคะว่าจูลี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะไม่ต้องกังวลในเรื่องของภาษานะคะแล้วก็ทีมเราพร้อมที่ จะพาพี่ๆนะคะไปประสบความสำเร็จค่ะ
ครับผม แล้วก็ฝากอะไรถึงพี่ๆที่เพิ่งตัดสินใจมาสดๆร้อนๆเนี่ยครับมีอะไรเป็นกำลังใจให้พี่ๆของเราไหมครับ
อ๋อมีค่ะก็คือ พี่ๆที่กำลังเพิ่งเข้ามาใหม่ๆใช่ไหมคะก็คือให้มั่นใจค่ะให้มั่นใจเพราะว่าตอนนี้มีที่อินเดียมีองค์กร The Master นะคะทีมมนุษย์เงินล้านค่ะมาช่วยเราค่ะแล้วก็พี่มั่นใจแล้วก็พี่จะเติบโตแล้วก็ขอให้พี่ทำตามระบบค่ะ องค์กรที่มีให้เราอะค่ะขอให้พี่ทำตาม1 2 3ที่ผู้นำเนี่ยแนะนำนะคะแล้วก็ยังมีองค์กร The Master ที่ช่วยเราค่ะพี่สำเร็จแน่นอนค่ะ
โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยเนาะนะฮะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ
ก็นะฮะหลายๆท่านนะฮะบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจนะฮะให้ทุกคนเลยเนาะนะเป็นกำลังใจดีมากเลยนะครับขอบคุณพี่จูลี่มากๆเลยนะที่นะครับมาแชร์ประสบการณ์นะทุกท่านครับวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่สนใจเนาะที่เข้ามา ชมสดๆตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook แล้วก็ทาง นะYouTube นะฮะโอ้โหนะฮะพี่จูลี่ครับตอนนี้มีคนมา ชมสดๆตอนนี้นะฮะเกือบ 1,000 คนเลยนะฮะ <laughs> นะมีผู้ชมเข้ามาชมตอนนี้เกือบ 1,000 คนแล้วครับเป็นปรากฏการณ์ที่โอ้โหต้องบอกว่า สั่นสะเทือนอีกรอบหนึ่งนะฮะในธุรกิจ Indeem International โอ้โหนะฮะกด8กด9กดหัวใจให้หน่อยนะฮะกด8กด9กดหัวใจให้ตัวเองหน่อยนะครับ ทุกท่านครับตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะที่ ได้ฟังเรื่องราวของพี่จูลี่นะฮะผมเชื่อว่าเรื่องราวของพี่จูลี่ในวันนี้นะฮะจะเป็นเรื่องราวที่ เป็นแรงบันดาลใจ นะให้กับทุกท่านที่ นะฮะเป็นนักสู้นะฮะเป็นนักสู้คนหนึ่งสู้เพื่อลูกสู้เพื่อครอบครัวนะฮะ ในวันนี้ใครสู้เพื่อครอบครัวบ้างครับ ใครสู้เพื่อลูกบ้างครับใครสู้เพื่อคนที่เรารักบ้างครับ กด1ให้หน่อยครับ วันนี้ครับทุกท่านครับใครที่มาชมสดๆตอนนี้นะฮะใครบ้างครับวันนี้เราตัดสินใจนะฮะเข้ามาสร้างรายได้นะฮะมา ต้องการความสำเร็จนะฮะมาสู้เพื่อลูกเพื่อคนที่เรารักเพื่อครอบครัวบ้างครับกดหมายเลข1หน่อยครับ นะฮะกดหมายเลข1มาหน่อย นะ โอ้โห นะฮะวันนี้นะฮะต้องบอกว่า นะฮะเป็น อะไรที่ตื่นเต้นมากเนาะนะฮะตื่นเต้นมากโหเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะ <laughs> นะเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ นะฮะ เป็นแรงบันดาลใจมากเลยเนาะโอเคนะครับค่ำคืนนี้เนาะต้องบอกว่าขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะที่ มากดไลค์กดแชร์ให้กดคอมเมนต์กดติดตามนะฮะทุกท่านครับ นะฮะต้องบอกว่าผมเชื่อว่ารายการ Rising Star เนี้ยนะฮะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆทุกท่านได้มีโอกาส นะฮะเข้ามานะมาแชร์ประสบการณ์มาแบ่งปันใครบ้างครับอยากจะออกรายการ Rising Star บ้างครับ นะมาดูไลฟ์ในวันนี้แล้วตั้งเป้ากับตัวเองว่าฉันอยากจะมาออกรายการนี้บ้างจังนะฮะใครบ้างครับนะใครอยากจะมาออกรายการแบบนี้บ้างนะฮะกดหมายเลข99หน่อยฮะ กดหมายเลข99หน่อยครับ นะ ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างผู้นำความสำเร็จนะฮะเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะฮะวันนี้ต้องขอบ <laughs> เวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะฮะ เรามีเวลานะฮะครึ่งชั่วโมงนะฮะ40นาทีประมาณนี้นะกับเรื่องราวดีๆในวันนี้นะหลายๆท่านอยากจะออกรายการ เงื่อนไขบอกเลยว่าง่ายมากนะฮะ นะเงื่อนไขง่ายมากนะฮะไปติดต่อผู้นำของท่านได้เลยนะฮะไปติดต่อ ผู้นำที่ดูแลนะฮะทีม Master Head ที่ดูแลได้เลยว่า ทำยังไงครับถึงจะได้มีโอกาสมาออกรายการเหมือนพี่จูลี่ในวันนี้เนาะ โอเคนะครับ นะ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้นะฮะก็ นะฮะ โอเคนะเก่งมากๆเลยนะเก่งมากๆเลยฮะก็เตรียมตัวของคุณให้พร้อมนะครับนะฮะเตรียมตัวของคุณให้พร้อมเพราะแสงสปอตไลท์ในครั้งต่อไปอาจกำลังส่องไปที่คุณครับวันนี้เราทั้งสองคนนะฮะกับพี่จูลี่นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ